สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้อง Buakaew ในช่องน้อง Buakaew KengTung เช่นเคยนะคะ วันนี้น้อง Buakaew ก็จะมาตอบคำถามของพี่ๆ FC ที่พี่ๆถามเข้ามานะคะ ในคลิปคนไทย <coughs> มาอยู่หรือมาซื้อที่ดินที่เชียงตุงได้หรือไม่นั่นเองนะคะ น้อง Buakaew ก็จะบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะคะว่าน้อง Buakaew คัด คอมเมนต์เนาะที่พี่ๆคอมเมนต์เข้ามานั้นมาตอบคำถามของพี่ๆนะคะ แล้วก็คอมเมนต์นั้นน้อง Buakaew ก็คัดมาแค่ 9 ข้อนะคะ แล้วก็ 9 คนนะคะ แล้วก็ จะบอกไว้ก่อนนะคะว่าถ้าหากว่าคอมเมนต์ของพี่คนไหนน้อง Buakaew ไม่ได้ตอบก็ต้องขอโทษแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางคอมเมนต์ก็ตอบได้บางคอมเมนต์ก็ตอบไม่ได้นะคะ ก็อันนี้คือ 9 ข้อที่น้อง Buakaew คัดมาแล้วนะคะ ทั้งคำตอบและคำถามนี่มีอยู่เท่านี้ค่ะ ดูค่ะ เท่านี้เลยนะคะ เยอะมากพอสมควรนะคะ ก็ถ้าคอมเมนต์ของพี่คนไหนน้อง Buakaew ไม่ได้ตอบเนาะก็ต้อง อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ บางคอมเมนต์มันก็สั้นเนาะแล้วบางคอมเมนต์มันก็เกี่ยวข้องกันด้วย แล้วก็ถือโอกาสมาตอบแค่ คอมเมนต์เดียวอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ คอมเมนต์แรกเนาะที่น้อง Buakaew จะตอบนั่นก็คือ อันนี้นี่ชื่อก็น้อง Buakaew เขียนมาด้วยนะคะ ขึ้นข้างบน แต่ว่าน้อง Buakaew จะอ่านออกไหมอะ ภูมิพัฒน์หรือเปล่าคะ พวนแพรหรือเปล่าน่าจะใช่นะคะ ถ้าน้องแก้วอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่คอมเมนต์นี่น่ารับรองว่าไม่ผิดแต่ว่าชื่อของพี่ๆ FC ที่คอมเมนต์เข้ามานี่น้องอาจจะเขียนผิดก็อาจจะเป็นได้นะคะ ก็ต้องขอโทษและก็ต้องขออภัยไว้เพียงเอาเท่าเอา ไว้ตรงนี้เลยแล้วกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็ คอมเมนต์ของพี่เขานั้นนะคะ ก็จะบอกว่า อะไรอะติดถนนไร่ละ 60,000 บาทนะคะ พอได้เลยไม่แพงว่ะจะได้ไหม ซื้อสัก2 ไร่หรือ3 ไร่ก็น่าจะทำได้นะว่ะน้อง Buakaew วิเคราะห์ให้หน่อยนะ น่าลงทุนไหม สนใจใจนะ แล้วจะเป็นจริงได้อย่างไรนะคะ อันนี้คือคำถามนะคะ แล้วก็คำตอบอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วแก้วกลัวว่ายังไงอะคำถามกับคำตอบเนี่ยมันยาวสุดๆเลยนะคะน้องแก้วก็กลัวว่าจะจำไม่ได้เนาะก็เลยเขียนมายาวๆแบบนี้เลยค่ะ <laughs> อย่าเพิ่งว่าน้องแก้วเลยนะคะ ว่าทำไมต้องเขียนมาขนาดนี้นะคะ ก็คือ มันยาวเนาะตั้ง9ข้อแล้วก็ทั้งคำตอบแล้วทั้งคำถามนี่ สมองไปหมดนะคะ ก็เลยต้องเขียนมาแบบนี้นะคะตะกี้คือคำถามเนาะอันนี้คือคำตอบนะคะคำตอบข้อที่1ของ PFC เนาะก็ถ้ามาซื้อในนามนะคะ ถ้าว่าคุณจะมาซื้อใน ที่ดินในเชียงตุงเนาะถ้าคุณมาซื้อในนาม คนที่อยู่เชียงตุงหรือมีหุ้นส่วนที่เชียงตุงสักคน น้องคิดว่าก็ทำตลาดได้และมีกำไรดีนะคะ คือพี่เขาคอมเมนต์แรกเนาะ พี่เขาบอกว่าอยากจะได้ที่ดินที่สวยๆสัก 2 ไร่ถึง 3 ไร่นะคะ เพื่อที่จะทำตลาดนะคะ แล้วมันอาจจะเป็นไปได้ไหม บัวแก้ววิเคราะห์ให้หน่อยนะคะ น้องบัวแก้วก็เลยวิเคราะห์ให้ว่าได้ค่ะ ถ้าคุณมาซื้อในนามของคนที่อยู่เชียงตุงนะคะ ถ้าว่าคือคนไทยเลยเนี่ยจะมาซื้อไม่ได้ แล้วก็คนต่างประเทศเลยเนี่ยจะมาซื้อไม่ได้ แต่คุณต้องทำยังไงถึงจะซื้อได้ใช่ไหมคะ เราจะมีความคิดแบบนี้อยู่ในหัว เราก็ต้องมีหุ้นส่วนที่อยู่เชียงตุง หรือว่าคุณอาจจะต้องหาแฟนคนหนึ่งที่อยู่เชียงตุง แล้วก็ไว้ใจเขาได้ แล้วก็ซื้อที่ดินในชื่อของคนคนนั้นอะ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาต่อเนาะ คำถามที่สองนะคะ อันนี้นี่น้องแก้วอ่านไม่ออก เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยอะ นี่ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ ถึงน้องแก้วจะอ่านชื่อของพี่ๆ FC ไม่ได้ แต่น้องแก้วก็อ่านคอมเมนต์ของพี่ๆ FC ได้นั่นเองนะคะ <coughs> อ่านเลยนะคะ แล้วน้อง Buakaew พอจะถามพี่น้องที่เป็นชาวเชียงตุงหน่อยได้ไหมจ๊ะ ว่าปูนซีเมนต์สำหรับทำบ้านกระสอบละเท่าไหร่ และทรายและหินสำหรับสร้างบ้าน หิ้วละประมาณกี่บาทจ๊ะนะคะ อันนี้พี่เขาถามถึงหินกับทรายที่สำหรับทำบ้านเนาะ ก็จะตอบว่าปูนซีเมนต์ถุงละ 7,000 จ๊าดค่ะ เป็นเงินไทยประมาณ เป็นเงินไทยนะคะ ประมาณ 140 บาทค่ะนะคะ อันนี้คือปูนซีเมนต์นะคะ ส่วนหินนะคะ หินเนี่ย หนึ่งคันรถอีแตนนะคะ หนึ่งคันรถอีแตนเนาะ ก็คันละ 75,000 จ๊าดนะคะ 75,000 จ๊าดก็จะตกเป็นเงินไทยที่ประมาณ 1,500 บาทนะคะ แล้วก็หินนะคะ หินเนาะ อ๋อ ไม่ใช่ ตะกี้คือหิน ที่บอกว่า 75,000 เนี่ย 75,000 จ๊าดเนี่ยคือหินนะคะ หินเนี่ย หนึ่งคันรถอีแตนเนี่ย 75,000 จ๊าดนะคะ ส่วนอันนี้คือทรายเนาะ ทรายเนี่ย หนึ่งคันรถอีแตนเหมือนกัน ราคา 10,000 จ๊าดนะคะ เป็นเงินไทยประมาณ 200 บาทค่ะ 200 บาทนะคะ อันนี้คือคำตอบของข้อที่ 2 ก็คือของ PFC เนาะ คนที่ 2 นะคะ แล้วก็มาต่อคนที่ 3 กันเลยดีกว่าค่ะ ทวิตไฟ อันนี้คือชื่อของพี่เขานะคะ แต่มันอ่านยากนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ ขอโทษนะคะที่อ่านชื่อของพี่ไม่ออกนะคะ อ่านคอมเมนต์ก่อนเลยแล้วกันนะคะ แล้วถ้าคนไทยแต่งงานกับสาวเชียงตุงแล้วย้ายไปอยู่เชียงตุงได้ไหมแล้วซื้อที่ดินในนามแฟน ไม่ได้หรือได้หรือไม่ใช่ไหม ซื้อในนามแฟนไม่ได้หรือ จะบอกว่าได้หรือไม่ใช่ไหมคะ อันนี้คือคำถามนะคะ ข้อที่3เนาะก็จะมาตอบข้อที่3นะคะ มาอยู่ได้แต่คุณต้องทำเอกสารนะคะ เอกสารมาอยู่แบบทำพาสปอร์ตมาอยู่ หรือจะ เปลี่ยนสัญชาติเลยก็ได้ค่ะ เช่นว่าคุณจะมาอยู่ที่เชียงตุงใช่ไหมคะ มันก็จะมีว่าคุณจะมาอยู่ประมาณกี่ปี กี่เดือน กี่วัน แล้วก็ประมาณเท่าไหร่ระยะเวลาเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าคุณจะมาเช่นแบบว่า ปี2ปีอะไรแบบนี้คุณก็สามารถทำพาสปอร์ตมาได้นะคะพาสปอร์ตที่เขา ทำสำหรับเช่นว่าเราไปอยู่เมืองนอกอะไรแบบนี้เนาะเราก็จะทำพาสปอร์ตสำหรับไปอยู่เมืองนอกได้อะไรแบบประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะมาอยู่ตลอดชีวิตเลย คุณก็ อันนี้นี่เดี๋ยวจะมีคำตอบอีกข้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยว อันนี้คือ ข้อที่3นะคะขอพักเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าข้อข้างหลังนี้มันก็จะมีคำตอบให้อีกเยอะเลยนะคะใครอยากรู้ว่าคำตอบข้อข้างหลังคือจะเป็นแบบไหน แล้วก็ถ้าจะมาอยู่เชียงตุงต้องทำยังไงต้องผ่านอะไรบ้างอะไรแบบนี้ก็ ดูจนจบนะคะ รับรองว่ารู้แน่นอนนะคะ อันนี้ก็ขอมาตอบคำถามของพี่คนที่4นะคะ ที่น้องแก้วคัดออกมาเนาะ การเข้าไปพำนักแบบ อะไรอะแบบถวายเหรอ จะต้องขออนุญาต จะต้องขออนุญาตยังไงบ้าง จะ ประสานกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายใดบ้าง คืออันนี้คือคำถามนะคะเขาจะคำถามที่จะแบบว่าถ้าสมมุติว่าเราจะมาอยู่ที่เชียงตุงเลย เราจะทำยังไงบ้าง แล้วเราจะต้องประสานกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนบ้างนะคะ แล้วก็จะมีคำตอบอยู่ข้างหลังนะคะ คำตอบนะคะ ข้อที่4นะคะ คุณต้องไปจดทะเบียนสมรส ให้ถูกต้องตามกฎหมายก่อนค่ะนะคะ แล้วก็ไปที่เจ้าหน้าที่ ที่เชียงตุงเขาจะเรียกว่ากาวาต้าหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็หรือเจ้าหน้าที่ ถ้าหากว่าพูดเป็นภาษาไทยเนาะหรือว่าเจ้าหน้าที่ ฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองก่อนค่ะ เราจะมาอยู่ในเมืองเชียงตุงเราก็ต้องไปหาเจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองก่อนนะคะ อันนี้คือ เป็นปกติเนาะ ไปหาเจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองแล้วถามว่า จะทำยังไงได้บ้างแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะบอกเราเอง เช่นว่าเราอยากรู้ว่าถ้าหากว่าเราจะมาอยู่เชียงตุงเราจะต้องทำแบบไหนต้องมีเอกสารอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นนั้นเราต้องไปหาเจ้าหน้าที่ฝ่าย ตรวจคนเข้าเมืองเนาะแล้วเราก็จะต้องถามเขาว่าเราก็จะต้องถามเขาว่าเป็นแบบไหนแล้วก็จะต้องทำยังไงนะคะ แล้วก็จะมีอีกค่ะ หรือไปที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายทำบัตรเลยก็ได้มั้งคะ ไปหาเจ้าหน้าที่ฝ่ายทำบัตรเลยค่ะ ก็เช่นว่าถ้าหากว่าเราไปหาฝ่าย ตรวจคนเข้าเมืองแล้วเนาะเราไปถามเขาแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ เช่นนั้นเราจะต้องเปลี่ยนสัญชาตินะคะ เปลี่ยนสัญชาติ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนสัญชาติเราก็ต้องไปหาเจ้าหน้าที่ที่เขาทำบัตรประชาชนนะคะ ประมาณนั้นนะคะ จะดีที่สุดจะดีที่สุดค่ะ ไปหาเจ้าหน้าที่ตรวจไปหาเจ้าหน้าที่ที่บอกว่าตรวจคนเข้าเมือง ตรวจคนเข้าเมือง อ๋อนี่อ๋อแล้วก็เปลี่ยนบัตรเลยแต่น้องว่าไปหาเจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองก่อนค่ะเราจะต้องไปหาเจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองก่อนแล้วก็ไปถามเขาว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะแล้วก็จะดีไปหาเขานี่คือดีที่สุด น้องเองก็ไม่เคยน้องแก้วนะคะน้องเองก็ไม่เคยเห็นใครเคยทำก่อนเลยค่ะเพราะว่าไม่เคยเห็นใคร อะไรอะไม่เคย เห็นคนไทยเนาะ มาเปลี่ยนเป็นสัญชาติเป็นพม่านะคะเคยเห็นพม่าไปเปลี่ยนเป็นสัญชาติเป็นไทยเท่านั้นเองนะคะก็จะมีประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้คือคำถามข้อที่4แล้วก็จะมาต่อข้อที่5นะคะข้อที่5น้องวัวแก้วถ้าสมมุติว่าหนุ่มไทยไปมีแฟน หรือ อันนี้อาจจะเป็นคำหยาบนิดนึงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะอันนี้คือคำถามที่พี่ FC ถามมาเนาะ หนุ่มไทยนะคะมามีแฟนมีเมียที่เชียงตุงนะคะ นั้นจะอยู่ที่เชียงตุงได้ไหมตอบให้รู้ด้วยแต่เรื่องของที่ดิน ปลูกบ้านนั้นจะว่าแพงก็ไม่แพงพอซื้อได้บอกขอบคุณน้องวัวแก้วมากว่ะที่พูดให้รู้ ขอบคุณว่ะอันนี้คือคำถามนะคะน้องแก้วก็จะมาตอบคำตอบเนาะ อยู่ได้ค่ะถ้าจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายและมี เอกสารแบบถูกต้องก็มาอยู่ได้ค่ะอันนี้คือคำตอบนะคะแล้วก็จะมาตอบพี่คนที่6นะคะขอถามถ้าไปแต่งงานกับสาวเชียงตุง ถูกต้องตามกฎหมาย นะคะซื้อที่ดินในนามเมียหรือ หรือซื้อร่วมกับเมียได้มาได้ไหมเขาจะเขียนแบบนี้หรือเปล่า อันนี้คือคำตอบนะคะ ข้อที่6พี่คนที่6นะคะ ถ้าคุณแต่งงานแบบจดทะเบียนสมรสก็ซื้อที่ดินที่เชียงตุงได้ค่ะนะคะ อันนี้คือคำตอบนะคะ แล้วก็มาตอบพี่คนที่7นะคะ ซื้อได้ทุกอย่างในเชียงตุง ในนามตัวแทน เมื่อเรามีแฟน เราเป็นคนซื้อให้หุ้นส่วนที่เป็นคนเชียงตุง อันนี้คือคำถามนะคะ แล้วก็จะมาตอบคำตอบนะคะพี่คนที่7เนาะซื้อได้ค่ะซื้อ ใช่แล้วค่ะนะคะ พี่เขาบอกว่าจะต้องซื้อในอะไรอาจจะต้อง ซื้อได้ทุกที่ในเชียงตุง คือพี่เขาบอกว่าซื้อได้ทุกที่ในเชียงตุง ถ้าเราซื้อเนี่ยเราจะซื้อในนามของแฟนเราหรือว่าหุ้นส่วนที่เชียงตุงอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือคำตอบของพี่เขาถูกนะคะ ใช่แล้วค่ะนะคะ ซื้อได้ค่ะที่ดินไม่ใช่ ที่ดินไม่ใช่ซื้อของเราเท่านั้นเองค่ะ ที่ดินไม่ใช่ชื่อของเรานะคะ ที่ผมจะบอกว่าคำตอบก็คือเราซื้อได้แค่ที่ดินมันไม่ใช่ชื่อของเราอะไรแบบนี้นะคะ ในใบโฉนดที่ดินเนาะถ้าเราไปซื้อขายแล้วเนี่ยเราจะไม่มีบัตรประชาชนเชียงตุง เพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนั้นนะคะ จะไม่ใช่ชื่อของเราแต่จะเป็นหุ้นส่วนหรือว่าแฟนของเราที่เป็นชื่อนะคะที่จะต้องใส่ชื่อตรงนั้นอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็มาตอบพี่คนที่8นะคะ พี่คนที่8นะคะ พี่คนนี้ อะไรเสียน้อยหรือเปล่า ทัดคำจันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ ถ้าน้องแก้วอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ คำถามของพี่เขานะคะ ก็พี่ก็เห็นนักธุรกิจไปลงทุนเยอะนะน้องบัวแก้วนะคะ น้องบัวแก้วก็จะบอกว่า อันนี้คือคำตอบเนาะที่จะตอบพี่เขานะคะ อันนั้นเขาต้องมีเอกสารหลายอย่างหรือเขาอาจจะเช่าที่ดินนะคะ เขาอาจจะเช่าที่ดินเป็นระยะเวลานาน ก็อาจจะเป็นได้นะคะ ที่ดินที่เชียงตุงมันก็จะมีหลายแบบเนาะไม่ว่าที่เชียงตุงหรือประเทศอื่นๆมันก็เหมือนกันนะคะ เช่นว่าเราซื้อไม่ได้เราก็สามารถหุ้นส่วนกับในคนที่อยู่ในเมืองนั้นหรือว่าที่มีบัตรที่สำหรับ ที่ผู้บุคคลที่ครอบครองที่ดินได้เนาะเราหุ้นส่วนกับเขาได้หรือว่าเราไปเช่าที่ของเขาก็ได้นะคะ เราเช่าที่ของเขาในระยะเวลายาวเนาะ10 ถึง 20 ปีอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นได้นั่นเองนะคะ แล้วก็พี่คนนี้นะคะ พี่คนนี้นี่ คำตอบคนที่9นะคะ คำตอบคนสุดท้ายเนาะก็จะเป็น พี่คนเดียวกับอันนี้หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะ คนต่างชาติซื้อที่ดินในเชียงตุงไม่ได้แล้วคนต่างชาติสามารถ <coughs> สัญญาซื้อจะบอกว่าสัญญาเช่าที่ดินในเชียงตุงแบบยาวๆ 30-50 ปี เช่ายาวๆ 90 ปีเลยได้หรือไม่จ้านะคะน้องแก้วก็จะตอบว่าได้ค่ะตามความเป็นจริงคนต่างชาตินะคะซื้อที่ดินไม่ได้แต่เช่าที่ดินหรือหุ้นกับเจ้าของที่ดินได้ค่ะหรือจะมีแฟนเป็นคนเชียงตุง ก็ได้ค่ะเช่นว่าเราเป็นอันนี้คือคำตอบทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดก็คือ9ข้อนะคะที่น้องแก้วคัดมานะคะสำหรับข้อไหนที่พี่ๆยังไม่เข้าใจหรือว่าขัดยังไงอะคือมีความข้องใจว่าตรงนี้เป็นแบบไหนอะไรยังไงก็สามารถถามน้องแก้วเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้น้องแก้วก็มาตอบให้พี่ๆทั้ง9ข้อแล้วนะคะแล้วก็อันไหนที่น้องแก้วได้พูดผิดหรือว่าพูดที่ไม่เหมาะสมหรือว่าอะไรยังไงก็ต้องขอโทษแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ความรู้เพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปใหม่ค่ะ